10เลยจะเจอก่อนตลอดเลย ชึบมาไหมเอ้ยสีทองว่ะ ใช่ไหม ชึบมาไหม เฮ้ยทุกคน สีอะไร สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug ขอเตือนก่อนไว้เลยนะทุกคนคนที่กำลังหาปืนทองหรืออะไรแนะนำโหมดประจนภัยอย่าไปเผลอกดนะทุกคนอันนี้ถ้ากดมาแต้มไม่ได้แน่นอนบอกไว้ก่อนเลยอย่าหาว่าไม่เตือน <laughs> ก็คลิปนี้จะมาขุดหาปืนทองกันทุกคน ว่าจะได้ปืนอะไรกัน ตอนนี้รู้สึก น่าจะได้ทองเก๊ไป3รอบแล้วทุกคน รอบที่4นี่ต้องได้ทองแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าได้ปืนอะไรนะ ก็อย่ามารุ้นกัน หากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่าผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คนหรือ Website ได้ 2 ช่องทางเติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35% หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป ชุดแรก ได้อะไร ปืนส้มทุกคน ได้ปืนส้มมาแล้วโอ้ปืนนี้กำลังหาพอดีเลย ปืนน้ำแข็งนี่ยังไม่มีสักกระบอกนี่น่าจะกระบอกแรกเลยปืนส้ม มาต่อทุกคนปืนม่วง แนะนำในการขูดให้เปิดทีละ10นะทุกคนเปิดทีละอันนี้ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่เพราะเปิดทีละ10จะมีการการันตีอาวุธ ได้ครั้งหนึ่ง ได้อะไรเอ่ยม่วงอีกแล้วไม่โผล่ยังไม่โผล่ ไปลุ้นกันว่าเราจะได้ปืนอะไรกัน นะโอมลึกกึ๋ยโอมลึกกึ๋ยเพียงเพียงได้ไหม ชึบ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 อื้อแม่ส้มอีกแล้วทุกคน ทองเมื่อไหร่จะมานะ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย ชึบชึบโอมลึกกึ๋ยอ่ะตรงกลางเพะเลย ออกไหมออกไหม แม่ก็ยังไม่ออกอีก ก็ซื้อซะหน่อยตอนนี้ จอบหมดแล้วใช้ทองละกัน รอบนี้ต้องออกรอบนี้ต้องออก ตั้งแต่เปิดขุดมานะทุกคนยังไม่เคยเจอทองช่วง 80-90 เลยจะเจอก่อนตลอดเลย ชึบมาไหมเอ้ยสีทองว่ะ ใช่ไหม อึ๊บอึ๊บฮันแน่ทุกคนได้มาแล้วทอง S เป็น sniper ปืนแรกเลยได้สีทอง พอดีเลยทุกคนเพิ่งได้ตัวละครสกายเลตมา คู่กับสไนนี้โอ้โหแจ่มแจ่มบะเลย ออกชิ้นสุดท้ายพอดีด้วยทุกคน ก็เดี๋ยวข้ามกันไปอีกช็อตหนึ่งแหมอุตส่าห์ ตุนเพชรไว้อีกเพิ่มอีก ตั้งแต่เล่นมานะทุกคนในเกมนี้รู้สึกการ ขุดเนี่ยสนุกสุดแล้วตั้งแต่เล่นมานะถ้าไปเทียบเล่นด่านบอสหรืออะไรนะทุกคนการขุดอาวุธเนี่ยคือสนุกสุดแล้วสำหรับผมนะ แม่ชอบล็อกการขุดมาก เฮ้ยส้มว่ะส้มมาส้มออก ก็ซื้อให้หมดเลยทุกคนนี่ดองเพชรไว้เพื่อจอบสิ่งเดียวเท่านั้นเลย ปึ๊บปึ๊บ อะไรออกอะไรออก ม่วง จะได้ทองเกหรือเปล่ารอบนี้ น่าจะซื้อได้อีกสัก2 รอบมั้ง ก็20จอบพอดี ถ้าใครได้อาวุธทองก่อนกำหนดนี่โอ้โหแม่งโคตรดวงจริงๆหายากมาก นี่ต้อง drop ทองเก๊3ชิ้นแล้วก็ต้องมา drop ทองชิ้นที่4ลำบากลำบาก มีใครเคยได้ทองก่อนทองเก๊ไหมอันนี้อยากเห็นมากเลยยังไม่เคยเจอนะทุกคน ใครเห็นก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยอยากเห็นจริงๆอ่ะรอบสุดท้ายแล้ว ไม่ออกนี่ไปนอนแล้วนะ ชึบมาไหม เฮ้ยทุกคน สีอะไร นั่นแน่ทองเก๊ แกตลิงมาทุกคนโอ้โห ยังดีนะ ยังดีที่ยังไม่ไปตอน 80-90 นี่มาช่วงไหนเองโอ้โหจำไม่ได้ โอ้น่าจะช่วงประมาณ 50-60 เองทุกคนได้ทองเก๊ อันนี้ก็พอดวงอยู่แต่อาจจะไม่ได้ perfect มากดวงดีอยู่ทุกคน บางคนดวงไม่ดีนี่เปิดได้ทองเก๊ตอนเวล 89 นะโอ้โหนี่แบบน้ำตาไหลแน่ ได้ขึ้น2ดาวเลย ตอนนี้กำลังเห่อสไนมากโอ้โหสไนทองใช้มัน มันแน่ๆทุกคน นี่เหมาะกับสกาเลตมาก sniper เอาล่ะทุกคนตัวจิงโจ้ก็ใกล้จะตันแล้วอีกนิดนึง ไปมาตัวนาเดียนี่ตามทีหลังเลย กิจกรรมนาเดียไอชิ้นส่วนนาเดียเนี่ยเยอะกว่านะแต่จิงโจ้นี่ อย่างไวเลยทุกคนแค่ซื้อในร้านค้าขับ เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุยใครก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ